สวัสดีค่ะ วันสวัสดียามดึกนะคะ วันนี้ละกันเชอรี่เดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันเนาะว่าตอนนี้เชอรี่ทำเป็นร้านค้าใหม่แล้วกันเนาะชื่อร้านค้าว่า Cherryblossom Shop นะคะ ก็อย่าลืมแล้วกันเนาะสำหรับลูกค้านะคะ ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ด้วยเลย ที่ว่าสนใจอ่าเป็น Pico หรือว่า Collycollagen นะคะ หรือว่าเป็น Fuco อ่าใครอยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากมีผิวขาวใสเนี่ย รับประกันเลยว่าของเชอรี่แน่นอนนะคะ ว่าเป็นของแท้นะ แล้วก็รับประกันว่า ไม่มีที่ไหนนะคะ ที่จะขายราคานี้ได้แล้ว เพราะว่าขายที่นี่ขายถูกที่สุดแล้วก็เป็นของแท้แน่นอนด้วยค่ะ และไงละกันเนาะอย่างไงคืนนี้แล้วกันฝันดีนะคะ เดี๋ยวฝันดีไปด้วย ผิวหน้าสดใสนะคะ ไม่แต่งหน้าเยอะเลย อ่าอ่ะนะ อืม อ่า โอเค จ้า แล้วไงเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะ โอเคนะ บ๊ายบาย